ผมยังไม่ได้ดูฟอร์ม YukiYoza นะแต่ว่าเห็นข่าว YukiYoza นี่ใช่คนที่ไปท้า YukiYoza ใช่คนที่เขาอยากเจอกับนาบิลใช่ไหมเมื่อเช้าเหมือนผมจะเจอ feed ต้องไปดูฟอร์มก่อนแต่ส่วนใหญ่พวกมาจากญี่ปุ่นส่วนใหญ่มีทักษะคาราเต้ซึ่งนาบิลมีทักษะคาราเต้ ถ้าชนกันอาจจะสนุกก็ได้ แต่ว่าอันนี้บอกว่ากับรัสเซียพี่บอกครับรัสเซียคนไหนต้องแยกเป็นคนๆนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน แชมป์ K1 ที่น็อกเพชรดำ เห็นมาวัน ดูว่าจะเจอใคร คนที่น็อกเพชรดำอันนี้ผมไม่รู้ว่าคนไหนนะต้องบอกชื่อแต่ว่าผมไม่รู้ว่าคนไหนแต่คนที่น็อกเพชรดำอ่ะผมเคยดูคนหนึ่งที่ เขาอยู่ค่ายเดียวกับทาเครุไหม เข็มรันซุปเปอร์เล็ก ใครจะชนะครับ อันนี้โดนถล่มอีกแล้ว เคียมรันกับซุปเปอร์เล็ก ผมบอกไปแล้วนะอันเนี้ย ซุปเปอร์เล็ก เขาเก่งแบบที่หลายคนไม่กังขา แล้วก็มาอาจจะมาพลาด มาแพ้บ้างก็นานๆทีก็คือแพ้นาบิลนั่นแหละ แต่ถ้ากับเคียมรันอะ ผมก็ยังมองว่าเคียมรันเหนือกว่า